ซึ่งวันแรกของการตัดทุเรียนกระดุมทองที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะ ตอนนี้ราคารับซื้อที่กิโลกรัมละ 290 บาท ชาวสวนยอมรับนะคะว่าเป็นจังหวะที่ไม่ดีเท่าไหร่นัก เพราะว่าทุเรียนกระดุมทองของขลุงออกเร็วกว่าปกติทำให้ไม่ตรงกับช่องเทศกาลของประเทศจีน ราคาจึงไม่เป็นไปตามเป้าค่ะ ที่สวนทุเรียนตำบลซึ้งอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีเราค่ะ บรรยากาศการตัดทุเรียนของเรากลับมาคึกคักอีกครั้ง โดยนายพินเพลินทับที่สุด เจ้าของทุเรียนกระดุมทอง ใช้โอกาสวันที่ 6 มีนาคม ตัดทุเรียนมีดแรกของสวนในพื้นที่ 50 ไร่ค่ะ โดยเมื่อรวมกับของเพื่อนบ้านในพื้นที่หมู่ที่ 1 คาดจะประมาณ 300 ตัน ทั้งนี้ก็ได้มีแผง LKK 888 พื้นที่ขลุงได้ส่งทีมมือตัดเข้ามาบริการตัดให้ค่ะ โดยมีนายณรงค์พานแก้ว หัวหน้ามือตัดวัย 31 ปี เขาได้เล่าว่าการตัดทุเรียนในปีนี้ต้องใช้ประสบการณ์ในการประเมินทุเรียนบนต้นค่ะ ซึ่งเป็นการประเมินในบนต้นเพียงอย่างเดียวก็ไม่ได้ด้วยนะคะจำเป็นต้องให้การวัดปริมาณน้ำหนักแห้งมาเป็นเกณฑ์ประกอบด้วยก่อนเข้าร่วมตัด เพื่อที่จะเป็นการตัดสินใจ เนื่องจากสภาพต้นใบอ่อน และสีผิวของทุเรียนเนี่ยไม่ตรงกับตำราทุเรียนแก่ค่ะ
อายุมัน 85-90 วันแล้วครับ อายุมันได้แป้งมันได้เกิน 27% มันได้แล้วครับ ส่วนสีปีนี้อากาศมันตอนกลางวันมันร้อนจัดตอนกลางคืนมันหนาวอากาศมันเย็นทุเรียนมันก็อยู่เฉยๆมันจะตื้อไม่ค่อยกินน้ำ แต่แป้งมาแต่สีไม่ได้เท่าไหร่สีไม่เข้มปีนี้ครับ ก่อนตัดเราวัดแป้งก่อนอยู่แล้วครับทุกสวน เกษตรเขาออกมาคือเขาต้องให้วัดแป้งก่อน3วันแล้วตัดวันนี้เราวัดมามี28กับ30แล้วเราวัดก่อนล่วงหน้า3วัน เปอร์เซ็นต์28ที่มันต่ำสุด เราเว้นไปอีก3วันมันก็ขึ้นมา31มันก็ผ่านแล้วครับเราไม่กังวลตรงนี้เลยครับปีนี้มีปัญหาอย่างเดียวคือ เรื่องสีไม่มาแต่แป้งมาปีที่แล้วมันสีดีแต่แป้งไม่ดี เนี่ยมันเป็นปัญหาตรงนี้ครับแล้ว อีกอย่างหนึ่งปีนี้ฝนมันมาพอดีช่วงใบพอดีทุเรียนมันออกไปอ่อนอย่างต้นนี้ครับหยุดชะงักพอดีเลย มันก็เลทอายุไปอีก3-5 วัน
ด้านนายพินเพลินทับที่สุดเจ้าของสวนทุเรียนกระดุมทองที่อยู่ที่ตำบลซึ้งเขายอมรับว่าทุเรียนกระดุมทองปีนี้ออกมาเร็วมาก เรียกว่าอ่อนกอกออกก่อนจากที่ตั้งเป้าไว้ 10 วันค่ะ คือปีนี้ทุเรียนกระดุมทองออกวันที่ 5 มีนาคม ปกติแล้วควรจะออกวันที่ 15 มีนาคมค่ะ แม้ว่าราคาที่ลงรับซื้อกิโลกรัมละ 290 บาท แต่ก็เชื่อว่าหากออกช่วงวันที่ 15 มีนาคม ราคาจะดีกว่านี้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นจังหวะที่ตรงกับช่วงเทศกาลเชงเม้งของประเทศจีนพอดีค่ะ ซึ่งในช่วงต้นเดือนเมษา เรียกว่าปีนี้จังหวะไม่ดี ทุเรียนอายุครบตามกำหนด 90 วัน สุกพร้อมหล่นจำเป็นต้องเก็บ ก็จะมีบางส่วนที่อาจจะแขวนรอได้ ให้ได้สีเหลืองของเนื้อเข้มขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางลงต้องการการันตีราคาให้ หากแขวนรอให้สีเข้มขึ้น ให้กินอร่อยขึ้น ราคาจะต้องไม่ตกลงไปอีก ชาวสวนก็พร้อมที่จะแขวนรอ แม้ว่าปริมาณเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้ง จะได้ตามที่กำหนดแล้วก็ตามค่ะ
ปีนี้กระดุมขุงเนี่ยออกเร็วไป เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราที่เราตั้งใจกันทุกปีกระดุมเนี่ยมันจะต้องตัดวันที่20 15 หรือ 20 มีนาทุกปี ถามว่าเป็นไรเพราะว่ามันก็จะเป็นจังหวะที่ทุเรียนขาดช่วงจริงๆ เพราะว่า ช่วงตรงนี้ทุเรียนมันยังไม่ขาดจริงหมอนมีอะไรมีมันมีค่าเขากันไป และอย่างหนึ่งมันก็ไม่ใช่มันไม่ตรงกับฤดูกาลของจีนที่เขาเอาไปไหว้ในเรื่องของเชียงเม้งจีนเพราะเชียงเม้งจีนมันก็ตั้งวันที่25ขึ้นไปถึงวันที่5 เมษายนอันนี้ก็จะเป็นที่ทำกระดุมเนี่ยที่จะไม่ค่อย happy นักนะปีนี้นะจริงๆแล้วราคามันก็น่าจะดีกว่านี้ถ้ามันตรงจังหวะ อย่างวันนี้มีดแรกของที่สวนเนี่ยตัดวันนี้ถามว่าราคาที่เหมาไปเนี่ย290 บาท นะครับ แต่ถามว่าทุเรียนได้อายุหรือยังทุเรียนเนี่ย ถ้าเรานับกันจริงกระดุมเนี่ยเรานับกัน90 วันเริ่มดอกบานณวันที่5เนี่ยมันจะครบ90 วัน มันก็มีรุ่นน้องๆมันก็มีทั้งรุ่นได้90 วันทั้ง87 วัน85 วันมันก็มีค่าเขาคุณอยู่ในนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ผิดอะไร ที่จะทำให้คุณภาพตกต่ำ